สวัสดีครับพี่ครับนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม nightcrow นะครับแล้วอยู่กับผมโฟมุนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเพิ่ม stat เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้นะว่าเออมันมีวิธีนี้ได้ด้วย แล้วก็ของที่เอามาเพิ่มเนี่ยมันมันหาไม่ได้ยากเลยนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ เรากดไปที่ตัวของอ่าสามขีดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่รวบรวมตรงนี้นะครับ แล้วก็กดมาที่ตัวอ่าของเก่านะครับคอลัมน์ของเก่าตรงนี้ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ของที่เก็บมันจะเป็นสีม่วง แต่ว่าใช้แค่ชิ้นเดียวใช่ไหมแต่ดูดีๆนะครับ มันสามารถ craft ได้อ่าอย่างเช่นอ่าอันล่างสุดเนี่ยผมใส่ไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ได้ความแม่นยำบวกหนึ่งก็ของ craft เนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับ เห็นไหมใช้หนังหยาบสองอันใช้ทอง สามสิบ เค นะครับ ก็จะได้มาแล้วแล้วก็เอาไปยัด ชิ้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหนังสือโบราณของอ่าที่ต้องเอามา craft เนี่ยก็อาจจะเพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เป็นโมริออนแล้วก็ก้อนขนอย่างเงี้ยนะครับ ใช้เงินมากขึ้น แต่ว่าก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ตามเลเวลของเรานะ อันนี้เดี๋ยวสามสิบแปดเขาก็จะปลดตัวนี้นะครับอ่าสี่สิบเขาก็จะปลดตัวนี้นะครับ ใช้วัตถุดิบเพิ่มมากขึ้น แต่ว่ามันใช้แค่ชิ้นเดียวแล้วก็ craft แล้วก็จบเลยครั้งเดียวนะครับ ก็ยัดไปเรื่อยๆนะครับทำครั้งเดียวจบเนาะก็เป็นวิธีการเพิ่ม stat แบบง่ายๆ แล้วก็ทำครั้งเดียวจบไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้เนี่ยก็กดไลค์ผมด้วยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์พูดคุยกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้มาแค่นี้ ขอบคุณครับพี่ครับ